เอาละมาอยู่ในช่วงการสอนเล่นกับ Vatemax อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลิปโป้กันนะครับผม เอาละมาเริ่มกันด้วย skill ที่ 1 ของลิปโป้นะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้า 3 จังหวะ แต่ละจังหวะก็จะทำ damage ใส่ศัตรู และจังหวะที่ 3 จะทำการ knock up ศัตรูทำให้ศัตรูติด stun และลอยขึ้น ในการใช้ skill ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จะต้องกดตีหลังจากใช้ skill 1ครั้งทุกครั้ง เพื่อเป็นการรีด damage สูงสุด และเป็นการลด cooldown skill ที่ 2 ด้วยนะ ต่อ 1 ฮิตจะลดได้ 1 วินาที และทุกครั้งที่ใช้ skill จะได้รับ buff ตีไว 10%นะ สามารถ stack ได้ 10 ครั้ง ส่วน skill ที่ 2 เป็นการสร้างคลื่นความเสียหายใส่ศัตรูในทิศทางที่เลือก ศัตรูที่โดนจะติด slow 2 วินาทีและได้รับความเสียหาย ต่อมาคือ skill ultimate เมื่อกดใช้จะสามารถฟื้นฟู HP 10%ทันทีที่หายไปนะ และการโจมตีของเราจะแรงขึ้นแล้วตีแล้วฟื้นฟูเลือดได้นะ และเพิ่มอัตราการกันสถานะจาก CC ทั้งหลายแหล่ด้วย และการกด ulti ของลิโป้สามารถล้างสถานะได้นะ ตัวอย่างเช่น ulti ของดาซี่จะถูกล้างได้ด้วยการกด ulti ของลิโป้ full combo ของลิโป้ก็คือการกด ulti แล้วกด skill 2 จากนั้นกด skill 1เข้าไปแล้วกดตีทุกครั้งที่กด skill 1มันจะทำการรี skill ท่า 2 มาให้ เอาละดูไม่ทันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว slow ให้ดูนะ combo ก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะ เอาละก็คือกด ulti แล้วตามด้วย skill ที่ 2 จากนั้นกด skill ที่ 1 ตามด้วยตีทุกครั้ง ถ้าไม่ทันก็ลองย้อนดูนะ ย้อนตรงที่ slow เนี้ยแหละ rune เนี่ยผมใช้เป็นเจาะร้อยนะ แต่ถ้าใครอยากได้อึดๆก็ใส่ Golden Body ได้เหมือนกันนะครับผม พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะ เน้นฟื้นฟูแล้วก็เน้น max เลือดเยอะๆ ไอเทมลิโป้ไม่ค่อยตายตัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมใช้เพราะว่าต้องการ damage นะ เอาละมาดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเจอในเลนเป็นยีน่านะครับลิโป้สามารถชนะเลนยีน่าได้ด้วยการดูดเลือดนะ ฮีโร่ยีน่าเนี่ยจะเป็นประเภท Burst Damage นะ แล้วมันจะไม่ชอบ skill ใส่ตัวแท้งๆอย่างเรา เพราะว่าเราสามารถรีเลือดสู้กับมันได้ อัพ skill 1มาก่อนนะ พอช่วยในการเคลียร์ creep ได้เร็วมาก เพราะว่ามันจะทำให้จำนวนฮิตของเราออกมาได้รวดเร็วมากขึ้น ก็ดูจังหวะว่าถ้ายีน่า skill ใส่ creep ไปหมดแล้วเราก็เข้าจังหวะนั้นนั่นแหละ เขาจะเจ็บกว่าเราชัวร์ๆเพราะว่าเขาไม่มี skill ที่จะใช้ใส่เราอีกแล้ว ถ้าเจอเป็นยีน่าเนี่ยก็ออกรองเท้ากัน CC นะ เพราะว่าเดี๋ยวเต็ม combo ของยีน่าจะทำให้ลิปโป้ขยับไม่ได้เลย ถึง ulti จะกัน CC ได้ก็จริงนะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาวะ ulti ตลอดเวลาอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าการเคลียร์ creep ของลิโป้นั้นทำได้ไวมากเลยนะในเวลแรกๆ สามารถกด skill 1 3 จังหวะแล้วกดตีไปด้วยเนี่ยก็ creep หมดกองเลย หลังจากทำการเคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเดินนะ ไปป่วนป่าเขาไปเดิน mid lane ทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์ หน้าที่หลักๆ คือไม่ให้ฟาร์มของฝั่งนู้นเขาฟาร์มสบายอ่ะก็ปั่นได้ปั่นให้สุดแล้วก็ห้ามตาย ถ้าเกิดอีกฝั่งเขาพลาดมาเนี่ย skill หมดแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถ combo เต็มๆใส่เขาแล้วเขา น่าจะตายได้เลยนะ เพราะว่า damage เราค่อนข้างแรงช่วงต้นเกม ถ้าเห็นได้ว่าเขาเริ่มมาเติมค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ถอยมาดันเลนเหมือนเดิมนะ ก็เก็บ creep ไปแล้วเคลียร์ creep เสร็จเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อเหมือนเดิมวนไปนะ หน้าที่ของ offlane แต่ถ้าเพื่อนยังฝืน fight ต่อเนี่ย เราก็พยายามรีบมานะ มาอีกรอบนึง ก็พยายามมารับเพื่อน ให้เพื่อนกลับ หรือว่าถ้ามีโอกาสสามารถฆ่าศัตรูได้ เราก็เข้าไปร่วม fight ฆ่าศัตรูด้วยเหมือนกันนะ แต่นี่เรารีบแยกมาเพราะว่าเราอยากได้เลเวล4นะ แล้วก็ ถ้า creep ชนเนี่ยมันจะทำให้ได้ป้อมได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดเรามากองกันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าป่าเขาหมดแล้วก็เก็บ object ตามทางไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดยิ่งอยู่รวมกันเยอะๆเราก็จะยิ่งได้หารเงินเป็นเปอร์เซ็นต์จำนวนมากกว่าเดิม ก็คือยิ่งคนเยอะยิ่งหารเยอะก็จะยิ่งได้มากกว่าโดยรวม เอาล่ะวิธีการสู้ยีน่าก็ง่ายๆเลยนะ แค่กด ulti เข้าไปแล้วก็ skill combo ใส่เขาแค่นั้นเราก็ได้เปรียบแล้วเพราะว่ายีน่าไม่สามารถรีเลือดได้นะ คือถ้ายีน่าเจอลิโป้ ulti เนี่ยทางเดียวที่สู้ได้ก็คือเดินหนีไปก่อน รอ ulti เขาหมด แล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ อันนี้คือวิธีสู้ลิโป้ ถ้าคน ยืนสู้กับลิโป้ทั้งที่มี ulti ก็คือแพ้แล้ว ถ้าหนึ่งของลิโป้เนี่ยมันสามารถเก็บไว้ได้นานนะ ไม่ต้องรีบใช้รัวๆก็ได้ ก็คือเราใช้ไปแล้ว2ทีก็เก็บท่าหนึ่งครั้งที่3ไว้ knock up ศัตรูก็ได้นะ ในบางจังหวะ เมื่อเราเคลียร์ creep lane เสร็จทั้งหมดแล้วก็ว่างๆก็แวะเข้าป่าเขาอยู่เป็นนิสัยนะครับ ก็ ช่วยเวทป่า แล้วป่าเราถ้าเกิดมาด้วยก็จะยิ่งเวทได้ไวขึ้นอีก แล้วบางทีป่าเขาเนี่ยไม่ได้ไหวตัวทันแบบใช้ skill ในการเคลื่อนที่ไปแล้วก็เสร็จเราสิครับ เรียกได้ว่าป่าใครเจออย่างนี้ก็หัวร้อนเป็นธรรมดา เอาละเมื่อเจ้าของเลนไม่อยู่เนี่ยก็ตีป้อมนะ creep ชนเมื่อไหร่ก็เนียนตีไป ถ้าเกิดเรารู้ว่าฝั่งนู้นไม่สามารถมาเข้าชาร์จเราได้ เพราะว่าป่าเขาไม่ใช่ assassin นะเขาก็ไม่น่าจะฆ่าเราได้ง่ายๆนะ บางทีตัวลิโป้สามารถฝืนกันป้อมได้นะ ทั้งที่เลือดเหลือน้อยก็คือกด ulti แล้วรีบกด skill 1 skill 2เพื่อเคลียร์ creep แล้วก็รีบวิ่งออกมาให้ทัน เพราะว่า tower เกมนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะสำหรับเลนข้าง จริงๆสำคัญทุกป้อมนั่นแหละ ก็สำหรับเลนข้างก็คือเอาไว้ฟาร์มนั่นเอง แล้วก็ใช้เป็น vision ให้ทีมได้ เรียกได้ว่ารอดอย่างหวุดหวิดกันเลยทีเดียว เมื่อกลับมาที่เลนแล้วเนี่ยเพื่อนก็เคลียร์ creep ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วดูท่าทางเราจะมารวมตัวกันตรงนี้เยอะก็หาเรื่องเข้าไป fight ได้เลย เราต้องเป็นคนตัวเปิดให้เพื่อนนะ เพราะว่าลิโป้ต้นเกมเนี่ยถ้ายังไม่มีตัดเลือดจากฝั่งนู้น สามารถยื้อใน fight ได้โคตรนานมากเลยนะ เพราะว่า skill ulti เนี่ยสามารถฟื้นฟูเลือดได้มหาศาลมากเลยนะในช่วงต้นเกมเนี่ยยืนรับได้หลายตัวมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่เล่นลิโป้ถ้ามี ulti อย่ากลัวตายนะ เนี่ย fight นี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายเพราะว่าเรารับทุกอย่างให้เพื่อนหมดเลย เราเพื่อนก็เก็บ quad kill ไปอย่างสวยงาม แล้วช็อตสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะได้ mega kill หรือเปล่า หรือว่าไม่ทันแล้ว ผมลั่นไปแล้ว skill <laughs> ulti ของลิโป้เนี่ยสามารถตีแล้วฟื้นฟูกับป้อมได้เหมือนกันนะ มันทำให้ตัวลิโป้เนี่ยบางทีไม่ต้องกลับบ้านเลยทั้งเกมก็ได้ เพราะว่ามี skill ulti ในการเพิ่มเลือดอยู่เรื่อยๆ เอาล่ะเมื่อเคลียร์เลนเสร็จก็เดินไปกลางนะ แล้วก็หาอะไรทำถ้าไม่มีอะไรทำก็เดินไปเดินมาประมาณนี้แหละ ดูตามเพื่อนก็ได้ ส่วนมากตอนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เดินไปเดินมาหาร creep wave กันก็ได้นะ เพราะว่าจำนวนคนมากก็จะยิ่งหารได้เยอะ จะได้ตังค์เยอะขึ้น โดยรวม แล้วก็บางทีการเดินมาหลงๆอย่างนี้ก็อาจจะมีประเด็นได้นะ เพราะว่าเขารีบเดินไปก่อนเรา จริงๆช็อตแบบนี้เนี่ยเราต้องเดินนำนะ เป็นคนเดินเปิดพุ่มให้เพื่อน ulti ของลิโป้เนี่ยพยายามกดก่อนเข้า fight ทุกครั้งนะ เพราะว่าไปกดเอาตอนเลือดน้อยๆบางทีแบบมันไม่ทันอะเด้งเลือดไม่ทัน ก็กดไปเพราะว่ามันได้ buff damage ขึ้นมาด้วยมันทำให้ตีแรงมากขึ้นด้วยนะ แต่ช็อตนี้เนี่ยถ้าเซเนียลไม่ลงเนี่ยเราสามารถฆ่าเขาได้นะ แต่ว่าอันนี้พลาดเกือบตายเหมือนกัน เนี่ยก็หา object แล้วรอกด ulti ก็ได้นะ ไม่ต้องกลับบ้าน มันก็ได้เลือดค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ เนี่ยแป๊บๆจากเกือบตายก็จะเกือบเต็มหลอดอีกแล้วลิโป้เนี่ย ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องหยุดพักกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะสำหรับตัวลิโป้ในการฟื้นฟูเลือดเนี่ย มันทำให้ฟาร์มต่อเนื่องไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆ พยายามดันสูงๆเข้าไว้นะ จะได้มีเวลาไปวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนได้ โดยไม่ต้องกังวลว่า creep ฝั่งนู้นจะวิ่งมาชนป้อมเรานะ แล้วบางทีเนี่ยเราก็ยืนดักแถวๆ buff หรือว่าแถวๆป้อมก็ได้นะ บางทีจะมีตัวหลงๆเดินมาก็สามารถฆ่าเขาได้นะ ถ้ายิ่งตัวที่มี skill การหนีที่น้อยๆ หรือว่ามี skill หนีแต่ว่ากดใช้ไปแล้ว ก็สามารถเก็บ kill ได้เลย ก็ทำการเก็บไปชิวๆเลยนะ 3 ตัวเน้นๆ แล้วเวลา fight หน้าบ้านเขาเนี่ย ก็ถ้าเป็นไปได้อย่ายืนนาน เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีผลเสียมากกว่าผลได้นะ เพราะว่าเขาก็สามารถวิ่งเข้าไปเติมเลือดแล้วก็วิ่งออกมาซ้อนเราในหลอดเลือดที่เต็มกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คุ้มที่จะยืนต่อนะ อันนี้เป็นตัวอย่างด้วยความหิว แตกหนึ่งครับ สวยพี่สวย ลิโป้ถ้าไม่ได้ตีนะ มันไม่สามารถฟื้นเลือดได้ ก็จะบางมากสำหรับสายนี้นะ เพราะว่าผมออกเป็น damage ซะส่วนใหญ่ ช็อตนี้เนี่ยเห็นเขาโผล่บนใช่ไหมเราก็เลยตัดสินใจเข้าไปบวก แต่ว่าอีกฝั่งมันเป็นเซเนียลไง แล้วยีน่ามันกดชาร์จ แล้วมันกัน damage ด้วย แล้วเซเนียลลงก็กัน damage ขึ้นไปอีก ก็โคตรอึดเลย มันเลยยื้อเวลาได้นานพอทำให้เพื่อนเขามาซ้อนทันนะ ช็อตนี้ก็ถือว่าผมพลาดอีกครั้งหนึ่ง ช็อตนี้เนี่ยต่อให้อีกฝั่งไม่มีตัดเลือดเราก็ไม่น่าจะยืนไหว เพราะว่าสลิมมันตีแรงนะ มันตีเข้าเลือดเราเลย เอาละช่วง late game ก็ stick together นะ อยู่กับเพื่อนไว้ เพราะว่าลิโป้ช่วง late game เนี่ยก็ทำ damage เป็น DPS มันไม่น่าพอที่จะฆ่า carry แบบเข้าไปล้วงได้ด้วยตัวคนเดียวได้ เหมือนเอามารับ skill ช่วยแท้งช่วยค้ำให้เพื่อนมากกว่านะ ตอนช่วงเนี้ยของลิโป้ แต่ว่าถ้าจังหวะหลุดจังหวะไล่อะไรอย่างเงี้ยลิโป้ก็ตี carry ตายได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราออกเป็น damage ค่อนข้างหลายชิ้นเลย เนี่ยพอเราอยู่ใน team fight เนี่ยถ้าเกิด carry เราตายก็พยายามถอยมาก่อนนะ เพราะว่าเราไม่สามารถมี damage พอที่จะฆ่าตัวอื่นๆได้ ก็พยายามทำ damage ไว้ให้เยอะที่สุดนะ แล้วก็รอดออกมาให้ได้ การที่เรารอดออกมาก็ถือว่าเป็นกำไรนะใน fight นี้ คือเพื่อนมาปิดหลังได้ทัน แล้วก็เก็บตัวที่เหลือได้ เพราะว่า damage ที่เราฝากไว้มากพอที่จะทำให้เพื่อนสามารถปิด kill ได้ด้วยเลือดที่เหลือ ในจังหวะขึ้นบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนเราเข้าไปแล้วก็เข้าตามไปเลยนะ สามารถค้ำสูงได้ เพราะว่าลิโป้จริงๆ ก็สามารถแทงป้อมได้ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดมี unit ให้ตีเพื่อฟื้นฟูเลือด เอาละ ต่อจากนี้ก็เป็นช็อตปิดเกมก็คือแยกย้ายไปเอา Dark Slayer นะ ส่วนเราก็ไปแยกดันก็ได้
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
การดัน creep สูงก็เป็นอีกทางหนึ่งในการปิด vision ศัตรูนะ ทำให้ศัตรูสามารถเห็น vision ได้น้อยลง เพราะว่า creep นั้นเดินติดบ้านตัวเอง ก็เพื่อความชัวร์นะ เอา buff Dark Slayer ด้วย เอา buff มังกรด้วยนะ เอามาใช้ในการ fight จะช่วยลดโอกาสในการ fight พลาดนะ เพราะว่ามันเป็น buff damage แล้วก็ buff เลือดให้เราด้วย buff Dark Slayer เนี่ยจะเพิ่ม HP 1% ต่อ 1 วินาที ส่วน buff มังกรก็จะได้เพิ่มเป็น damage เผานะ แต่ buff มังกรเนี่ยต้องไปอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะ ตอนนี้ผมเดินเลยมาไกลแล้วไปไม่ทัน ก็เลยไม่ได้รับมาด้วย ถ้าเป็นไปได้ตอนที่ฆ่ามังกรเสร็จ ทีมเราควรจะอยู่แถวนั้นเพื่อรับ buff ด้วยนะ หน้าที่ของลิโป้ก็คือเหมือนเดิมนะ กด ulti เข้าไปค้ำหน้าให้สูงๆ แล้วก็รับ damage หรือว่ารับ skill จากฝั่งนู้น แล้วพอเราคิดว่าเรารับไม่ไหวแล้วก็รีบพุ่งออกมาเลย เนี่ยจะเห็นได้ว่าเลือดเราจะเด้งค่อนข้างเร็วเลยนะ 1% ต่อ 1 วินาที เราเดินไปเดินมาก็ได้เลือดประมาณครึ่งหลอดกลับเข้าไป fight ต่อได้นะ อันนี้คือประโยชน์ของ buff Dark Slayer นะ เอาละนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นลิโป้ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย หลักๆก็คือตอนมี ulti ก็พยายามอย่ากลัวตายนะ พยายามพุ่งเข้าไป fight แล้วก็แทงให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนก็จะตามเข้ามาเอง คือถ้านับกันจริงๆแล้วลิโป้มันมีเลือดเกือบ2หลอดเลยนะ ถ้าไม่นับว่าโดนตัดเลือดนะ เพราะว่าการฟื้นฟูมันค่อนข้างเยอะ เอาละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ